Hogwarts Legacy เกมแนว Action RPG Open World ที่เล่าเรื่องราวของโลกเวทมนต์ที่อิงมาจากนิยายชื่อดังและมีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลก เกมเปิดตัวมานานแล้วครับ แต่ก็เจอโลกเลื่อน แต่ตอนนี้เนี่ย ใครที่ซื้อเวอร์ชัน Deluxe น่าจะได้เล่นกันแล้ว ก่อนเปิดเกมมีกระแสที่ดีอยู่ครับ ถึงจะมีข้อกังขาอยู่บ้าง แต่กระแสตอบรับของตัวเกมดี แล้วพอถึงวันที่เกมเปิดให้เล่น ก็ถือว่าเกมตอบสนองกระแสได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ผมได้เล่นเกมนี้ไปนิดนึงแล้ว ส่วนตัวรู้สึกว่าสนุกมาก ขนาดผมไม่ได้อินกับโลกเวทมนต์อะไรมากมาย ยังชอบเลย คือตอนเล่นเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะรีบเล่นแล้วก็รีบทำคลิปรีวิวออกมา แต่ว่าดันมีดราม่าซะก่อน วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไม มันเกิดอะไรขึ้นกับ Hogwarts Legacy กันแน่ ตัวเกมถึงมีกระแสต่อต้านกระแสบอยคอตทั้งที่มันก็น่าจะดีนี่นะ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือถึงเกมจะเปิดตัวได้ดี แต่ก็มีกระแสเกลียดที่รุนแรงอยู่พอสมควรครับ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าคนที่ชอบ แต่มันก็เยอะพอให้เกิดการล่าแม่มดขึ้นได้ อย่างที่บอกว่ากระแสดีครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีคน stream เยอะมากเป็นประวัติการณ์แต่ก็เพราะเรื่องนี้แหละครับทำให้คนที่เกลียดเกม พากันไปโจมตีเหล่าสตรีมเมอร์ถล่มคนที่กำลังเล่นเกมนี้ ถึงขนาดมีการสร้างเว็บไซต์เอาไว้เช็คเลยครับ ว่าใคร stream เกมนี้อยู่ เพื่อจะไปโจมตีสตรีมเมอร์คนนั้นเลยทีเดียว แน่นอนว่าตอนนี้เว็บไซต์นั้นปิดไปแล้ว แต่นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเรียกร้องไม่ให้ซื้อหรือพูดถึงเกมนี้ด้วย แต่หนึ่งในประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลและถูกพูดถึงมากเลย คือการ stream เกมนี้ของช่อง Girlfriend Review ครับ Girlfriend Review เนี่ยเป็น content creator ชื่อดังที่มีแนวการรีวิวเป็นของตัวเอง เป็นช่องคู่รักที่มีสไตล์การรีวิวน่ารักน่ารักไม่เหมือนใคร ประมาณว่ารีวิวเกมที่แฟนเล่น รีวิวจากคนนั่งดูอะไรแนวๆนั้น ซึ่งคอนเทนต์ดีมากนะครับ อยากจะให้ลองไปดูกัน แต่ทีนี้เนี่ยทางช่องเขาออกมาบอกว่าจะ stream เกมนี้ผ่าน Twitch มันก็มีกระแสต่อต้านแหละครับ แต่เขาก็บอกว่าเขาจะ stream และรายได้ที่ได้จากการ stream ก็จะเอาไปบริจาคเพื่อการกุศล และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขา stream เกมนี้จริงๆ ก็โดนถล่มยับครับ ถึงขนาดเชลบี้เจ้าของช่องเนี่ย ต้องขอตัวออกไปพักทั้งที่กำลังไลฟ์อยู่ แล้วก็มีเสียงร้องไห้เป็น background ทำให้กลายเป็นประเด็นเดือดเลยครับ มีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากกว่าเดิม แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาร้องเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าคนที่เข้ามาถล่มพวกเขาบางส่วนเนี่ย ก็เป็นแฟนคลับ เป็นแฟนของช่องที่ sub ช่องนี้มานาน แต่ก็มาลุมถล่มด้วย ไม่ใช่แค่นั้นครับ กระแสการเกลียดเกมไม่ได้มีแค่ใน Twitch ครับ แต่ในทวิตเตอร์เนี่ยกระแสมันค่อนข้างจะรุนแรง มีคนถล่มและด่าเกมแนวนี้เป็นจำนวนมาก มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือมีคนตั้งทฤษฎีครับ ว่าวอร์เนอร์ผู้จัดจำหน่ายเกมเนี่ยจ้างรีวิว จ่ายตังค์เพื่อให้คะแนนรีวิวเยอะๆ ทั้งที่ความจริงเกมมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วคนที่โดนเล่นเรื่องนี้เยอะที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก IGN เจ้าเก่า เพราะคนเขาตั้งข้อสงสัยครับว่า ตอนรีวิวเนี่ย IGN พูดถึงเกมด้านลบเยอะมาก แต่สุดท้ายให้คะแนน 9 เต็ม 10 เอาตรงๆ จากที่ผมดูรีวิวของ IGN แล้ว คะแนนของเขาก็ค่อนข้างจะแฟร์ดี ไม่ได้เป็นรีวิวที่แย่อะไรขนาดนั้น จริงๆ ถึง IGN จะสร้างเรื่องเอาไว้เยอะ แต่ถ้าเกิดเห็นชาร์ตคะแนนของสำนักรีวิวหลาย ๆ ช่อง หลาย ๆ สำนัก คะแนนมันไปในทางเดียวกันครับ และหลาย ๆ ช่องก็เชื่อถือได้ เรียกว่าเป็นสำนักรีวิวที่ค่อนข้างโอเค และคะแนนไปในแนวทางเดียวกันหมด และนอกจากประเด็นนี้เนี่ยยังมีประเด็นอื่นอีกครับ คือเว็บบอร์ดเกมหลาย ๆ เว็บบอร์ดเนี่ยต้องควบคุมความคิดเห็นเกี่ยวกับการพูดถึงเกม Hogwarts Legacy อย่างเข้มงวด ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมถือว่าเป็นช่วง Early Access นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตพอเกมเปิดให้เล่นครบทุกคนแล้วเนี่ยจะมีคลื่นลูกใหญ่อะไรตามมาหรือเปล่า มันทำให้หลายคนสงสัยครับว่ากระแสเกลียดหรือว่าบอยคอตทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้น ตามที่ผมคิดนะครับ นี่อาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่น่าจะพอทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมของเรื่องนี้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอะไร มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเริ่มจากนักเขียนนิยาย ผู้ให้กำเนิดแฮร์รี่พอตเตอร์และสร้างจักรวาลโลกพ่อมดแม่มดขึ้นมาอย่าง J.K. Rowling ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ความคิดนั้นเปลี่ยนครับ เพราะ J.K. Rowling เนี่ยมักจะออกมาแสดงความเห็นในทวิตเตอร์หรือสื่อต่างๆ ที่สื่อไปในทางเหยียดการข้ามเพศ ประมาณว่าแอนตี้กลุ่มคนข้ามเพศ โลกนี้ควรมีแค่2เพศเท่านั้นชายกับหญิง นอกจากนี้เธอยังมีการเคลื่อนไหว ที่แสดงออกว่าเธอสนับสนุนฝ่ายแอนตี้ เรื่องนี้เนี่ยมียูทูบเบอร์และสำนักข่าวหลายๆช่องทำสรุปเอาไว้แบบยาวๆเลยครับ ถึงเรื่องมันจะนานแล้วแต่ยังหาดูได้ครับ ลองไปดูกันว่าเขาเคยพูดอะไรไว้บ้าง ซึ่งการพูดและการแสดงความเห็นของเธอเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการถกเถียงหลายอย่างในสังคมครับ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแสดงออกของ J.K. Rowling ค่อยๆ สร้างแอนตี้แฟนของตัวเองขึ้นมา คือหลายครั้งที่เธอพูด นักแสดงที่เคยรับบทในซีรีส์ Harry Potter หรือ Fantastic Beasts ก็ออกมาแสดงความเห็นที่ตรงกันข้ามด้วยครับ เอาเป็นว่ามันค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆครับ บางคนเกลียดมาก บางคนเกลียดน้อย บางคนเลือกที่จะตอบโต้ บางคนเลือกที่จะไม่ยุ่ง และมีหลายๆคนเลือกที่จะบอยคอตผลงานของเธอ ล่าแม่มดคนที่ชอบผลงานของเธอทำให้เกิดความเกลียดชังในปัจจุบัน แล้วมันก็ลามแล้วก็ส่งผลมาถึง Hogwarts Legacy ด้วย แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของผมเท่านั้น เพราะจริงๆเราบอกไม่ได้ครับว่าเขาเกลียดเพราะอะไร อาจจะเหม็นขี้หน้าเฉยๆก็ได้ แต่ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวความเกลียดชังของผู้คนที่มีต่อเกม Hogwarts Legacy และตัว J.K. Rowling เรื่องนี้สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าจะไม่ชอบคนจะไม่ชอบเกม จะบอยคอตด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยครับ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ เป็นสิทธิส่วนบุคคล หลายๆสำนักข่าวเกมหลายๆสำนักรีวิว ก็เลือกที่จะไม่รีวิวเกมหรือไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยซ้ำเพื่อแสดงจุดยืน แต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำก็คือการไประรานคนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบหรือเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เพราะว่าคนที่เล่นเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไร การเล่นเกมเนี่ยก็คือเขาชอบเกม มันไม่ใช่การแสดงจุดยืน มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย และนี่คือความเห็นของผมครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์คุยกันได้ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ต้องขอตัวไปก่อนครับ ถือมาเล่าให้ฟังสั้นๆ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังแต่ยังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ หรือว่าจะแค่กดไลค์หรือคอมเมนต์คุยกันก็โอเคแล้ว แต่เอาเป็นว่าวันนี้ไปละ สวัสดีครับ